เป็นการแข่งขันที่มันอีกคู่นะคะ ดิวกันมาตั้งแต่ 23 เท่านะคะ จนมา 25 เท่าแล้วค่ะ ใครจะชนะในเซตนี้ไอ้ตัวเล็ก สีเขียวไม่ข้ามนะคะ มาดูสีเหลืองค่ะ จะข้ามไหม จะข้ามไหม ไม่ข้ามเหมือนกันค่ะ ผลัดกันเสิร์ฟจนจบเกมนะคะ แล้วก็มาสู่เซตที่ 3 ค่ะ ตอนนี้คะแนนก็ 15 เท่านะคะ จะจบเกมแต่จบไม่ลงค่ะ มาลุยกันต่อ สีเหลืองไม่ข้ามนะคะ มาดูฝั่งสีเขียวสิผลัดกันเสิร์ฟนะคะ 16-15 แล้วนะคะ ไม่ข้ามค่ะตัวเล็ก น่าจะ 16 เท่า สีเหลืองก็ไม่ข้าม สีเขียวบ้าง ข้ามไหมคะ ไม่ข้ามนะคะ สีเหลืองบ้างสีเขียวรับไม่ได้นะคะ สีเหลืองเสิร์ฟต่อ ไม่ข้ามค่ะ ตอนนี้ 17-18 นะคะ ตัวโตไปแล้วค่ะ ได้หนึ่งลูก 19 เท่าค่ะ 19 เท่า ดูซิว่าจะจบเท่าไหร่ เกมก็ยังผลัดกันชนะผลัดโต้กันได้อยู่นะคะผลัดกันได้แต้มนะคะอ่ะเดี๋ยวสิจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ลุ้นกันค่ะ นี่รับได้ เพื่อนช่วย ไม่ได้ลูกนี้ สีเหลืองออกสีเขียวได้แต้มนะคะ ลุ้นมากเลยค่ะ จะจบอยู่ที่คะแนนคะแนนจะอยู่ที่เท่าไหร่ คุณครูเชียร์ไปก็ลุ้นไปนะคะ ตอนนี้ 20 เท่านะคะ จาก 15 นะคะไม่ข้ามนะคะ ก็มีทั้งเสิร์ฟข้ามบ้างไม่ข้ามบ้างนะคะ อันนี้ก็ไม่ข้ามเหมือนกันอ่ะผลัดกันมาอีกฝั่งนึง สีเขียวค่ะตัวเล็กจะข้ามไหมคะ ลุ้นค่ะ ลูกนี้ ข้ามนะคะ รับไปได้ ได้เสิร์ฟต่ออ่ะลูกที่สองจะได้ไหม หมดแรงแล้วค่ะ เปลี่ยนเสิร์ฟสีเหลืองเสิร์ฟบ้างค่ะ นี่ได้นะคะ ว้าแย่งกัน เสิร์ฟต่อลูกที่สองค่ะ จะได้ไหมไม่ข้าม สีเขียวบ้างค่ะ มา สีเขียว ลูกนี้จะได้ไหม จะนำได้ไหม ได้นะคะ รับไปได้ด้วย โอเค ลูกที่สองค่ะ ลูกที่สองไปได้อยู่แต่โต้กลับมาเพื่อนไม่รับนะคะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 24 เท่านะคะ จาก 15 เท่านะคะ จะจบอยู่ที่เท่าไหร่ ใครจะชนะนะคะ ลุ้นมากเลยค่ะ